โยสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม GTA V Online 5M เมือง Passion Community นะ อยู่กับพี่ว่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมว่าจะพามาล่าสัตว์นะครับทำ พวกแบบชุดเกราะแล้วก็ bandage นะ ชุดเกราะแล้วก็ bandage แล้วก็ bandage ก็ ผ้าพันแผลนั่นแหละนะท่านผู้ชมเนาะ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ มอเตอร์ไซค์ กับ อาวุธนะครับ จะใช้ดีก็คือไม้เบสนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะ โอเคงั้นเราไปกันเลยนะไม่ต้องรอช้าอะไรกันเลย เดี๋ยวเราไปเลย นะ let's go โอเค เอารถอันนี้มา ไป let's go เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนที่ถึงท่าเรือเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมไป let's go โอเคถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะ สิ่งที่เราเดี๋ยวขอเพิ่มเติมโอเคเดี๋ยวขอเพิ่มเติมแล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ สิ่งที่เราต้องเอาไปก็คือ ไม้เบสแล้วก็กล่องซ่อมแล้วก็ผ้าพันแผลผ้าพันแผลนี้คือเราต้องใช้นะ แล้วก็ กล่องซ่อมนะครับพกไปเลย10กล่องนะครับท่านผู้ชมถ้าเงินพอนะ แล้วก็ น้ำมันนะน้ำมันนี้ต้องการมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นสิ่งที่ต้องใช้อยู่แล้วเดี๋ยวน้ำมันหมดกลางทางนี่ไม่ได้นะถังน้ำมันนี่เราเอาไปไม่ได้เนาะถังน้ำมันนี่เราเอาใส่ในรถไปได้นะครับท่านผู้ชมโอเคแล้วก็ข้าวนะจำเป็น เอาไปด้วยนะโอเคถ้าเราเอาไม่เอาไปด้วยก็น่าจะ เรียบร้อยครับตุยเย่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเข้าไปอาบน้ำที่นั่นแล้วกันนะที่เกาะมันมีร้านค้าอยู่นะครับ โอเค ไป let's go เดี๋ยวขอตัดอีกทีแล้วกันนะ มาเดี๋ยวขอตัดอีกที let's go โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ถึงเกาะเรียบร้อยนะ เกาะล่าสัตว์ของเราก็อยู่ตรงนี้นะด้านบนนะก่อนอื่นขออนุญาตไป อาบน้ำก่อน แงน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 ไปเลยครับท่านผู้ชมนี่ก็คือมอเตอร์ไซค์ที่เราจะไปฟาร์มสัตว์กันนะ เรียบร้อยมาถึงเวลาเราต้องไปเอ้าลืมไปว่าเลี้ยงข้าวเมื่อกี้นายกเลี้ยงข้าวนะผู้ชม โอ้โห จบเลยเสียเลยท่านผู้ชมเฮ้ยใครวะขี่วิบาก เดี๋ยวขอใช้อันนี้ก่อน นี่กระเป๋าโลนะท่านผู้ชม มึงวิบากแต่กู chopper เว้ย ของกูของแท้ ของกูของแท้แน่นอนบอกเลย อึ๊บ นี่ไปได้ทุกที่บอกเลย chopper ผมเนี่ย <laughs> เจอเสือแล้วก็ขับไปเลยนะท่านผู้ชม ช้าๆนะอันนี้ ขับชนแบบนี้แล้วก็ลงไปนะท่านผู้ชมลงไปฟาดมัน อย่างนี้ครับท่านผู้ชม ฟาดมันฟาดมันอย่างนี้ ฟาดมันอย่างนี้ ฟาดอย่างนี้ฟาดอย่างนี้ฟาดอย่างนี้ จนกว่ามันจะตายจนกว่ามันจะตายจนกว่ามันจะตาย อุ้ยเชี่ย คือ เฮ้ยมาจากไหนอะเอ้า <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมเมื่อกี้ไม่นับนะไม่นับ เมื่อกี้ไม่นับนะโอเคนะเมื่อกี้แค่ไม่รู้เฉยๆว่ามันมาตรงไหนโอ้โห ปกติ ผมทำแล้วมันไม่วิ่งมาแบบนี้ไง ไป let's go ไปที่ต่อไปนะครับท่านผู้ชม ไป เอ้า มันตายอะไรวะ เอ้ามันตายอะไรวะงง <laughs> นู่นมีเสืออยู่ตรงนู้นท่านผู้ชม สะกิดมันนิดนึง นี่ท่านผู้ชมแล้วก็ ไม้เบสสับมัน นี่สับมันโป๊ะ โป๊ะเนี่ยเห็นปะ เร็วกว่าด้วยซ้ำ ปืนไม่ต้องใช้ นะท่านผู้ชมประมาณนี้ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ตายเรียบร้อยนะ ตายอีกแล้วอะไรวะเหี้ยเสือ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 อย่า ไอ้เหี้ยอย่าทำกู เชี่ยมันตามกูอยู่ปะ นี่ไงไอ้เวนไอ้เหี้ย <laughs> มาถึงก็ไล่กูเลยเย้ยเราจะไปเอารถนะท่านผู้ชมเอ้ยไม่ต้องก็ได้วะ เดี๋ยวจะอันนี้เลยวิ่งมาด้านล่างเอา โอเคท่านผู้ชม โอเค มา เดี๋ยวให้ดูว่ามีเยอะขนาดไหน นี่เลยครับผม มีเท่าที่นี้ <laughs> เท่าที่มีนะ ก็เยอะอยู่แหละนะครับท่านผู้ชม นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเหล็กนะแล้วก็มาคราฟ นะครับท่านผู้ชมไป let's go ไปที่เกาะกลับไปที่บ้านเรา มา เราจะกลับไปที่เมืองกัน แล้วเราก็จะไปฟาร์มเศษเหล็กกันเรามาคราฟเหล็กนะครับผู้ชม โอเคเดี๋ยวเอาของจากเรือไปก่อนเราจะย้ายไปใส่รถนะ พวกแบบนี่แหละ แยกหน่อยนะ พวกอยู่ในรถนี่คือจะเอาไว้ ทำยานะ แล้วก็อยู่ในตู้ผมจะเอาไว้ทำเกราะนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ โอเค โดนเสือกัดหลายรอบมากเลยไอ้เวรเลย ฉันระเบื่อ <laughs> ฉันระเบื่อจริงๆเลยอ่ะให้ตายสิ โอ้กระตุกจังมันกระตุกจังวะ frame rate เหลือ64อะไรวะ ไม่เคยกระตุกขนาดนี้มาก่อน แต่มันก็เคยเป็นอะไรวะเนี่ยมันไม่เคยเป็นแต่มันก็เป็นนะเว้ยอะไรวะท่านผู้ชม นี่เลยไม่ใช่เกาะใช่ปะ มันใช้กี่อัน4แท่งใช่ไหม โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเอาหนังในรถนะ หนังในรถทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอามาเก็บใส่ตู้ก่อนว่า มันจะได้เท่าไหร่นะ โอเคเข้ามาเลย Let's go let's go let's rope มา ไหนดูซิว่า เราจะได้หนังเท่าไหร่นะครับ
กินข้าวหรือเปล่าไม่รู้ ไปนายเจวุฒ
โอเคมาผมเก็บใส่เรียบร้อยหมดแล้วนะแล้วก็มากันมาครับ เราจะคราฟเป็น อันนี้ก่อน นะหนังสัตว์เลเวล2ก่อนนะท่านผู้ชม มีเท่าไหร่มี20นะท่านผู้ชมแล้วก็คราฟเลย โอกาสติด 90% นะครับ อ๋อโอเคท่านผู้ชมเหมือนจะหมดแล้วนะแล้วก็หนัง2ดาวนะครับท่านผู้ชม เราจะคราฟเป็นหนังคุณภาพสูงเลยนะ มา let's go ครับ นี่ ติดอีกโอ้โห4แล้ว ใช่ไหมตีแต่ไปกี่ที ไม่รู้อะ แต่ได้มา22นะท่านผู้ชมนี่ไงคนดูได้มา22นะมา let's go ตอนนี้เรามีหนังคุณภาพสูง149นะครับท่านผู้ชมมา เรามาอันนี้กันก่อน9ถ้าแบ่งครึ่งก็จะ74
เออแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาไปดูก่อนว่าการันตีไม่ใช้อะไรบ้าง
74ใช่ไหมไหนขอดูซิว่า มันจะใช้แท่ง เท่าไหร่ แท่งเหล็กอะนะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเหล็กฟาร์มเศษเหล็กให้ถึง 3,000 นะครับท่านผู้ชม แล้วก็มา craft ทีเดียว นะครับท่านผู้ชมนะโอเคประมาณนี้นะ แล้วก็ไอยานี่เราใช้เป็นหนังได้เลยนะแล้วก็ถังน้ำมันนะครับท่านผู้ชม นี่ ก็จะได้เป็นถังน้ำมันเลย จะมาถังนี้ เรามี14ก้อนเลยดีกว่า สามารถ craft ได้เลยโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวผมขอฟาร์มเอ้ยเดี๋ยวผมขอ craft อันนี้ก่อน craft ผ้าพันแผลนะ โอเคเนาะเดี๋ยวผมจะ เอาออกมาเท่าไหร่ดีอุ้ยมีอันนี้ด้วยกระดาษเก็บกระดาษไว้ก่อน เอาหนังออกมา74ปะ มา let's go แล้วก็เดี๋ยวผมจะ craft เป็นผ้าพันแผลก่อนนะครับ นี่เลย ใช้1อันนะครับ ต่อ5แผ่นนะ1อันต่อ5แผ่น 100% เลย let's go โอเคครับท่านผู้ชมจังหวะนี้เราก็ ครับผ้าพันแผลแบบธรรมดาเสร็จเรียบร้อย แต่ผมจะครับเป็นอันนี้เลยนะครับ ครับเป็นผ้าพันแผลแบบ นี่เลยเขาเรียกอะไรผ้าพันแผลผ้าพันแผลแบบทั่วไปอันนี้คืออะไร อันนี้เป็น bandage เป็นผ้าน่าจะเป็นผ้านะท่านผู้ชมอันนี้คือจะครับเป็นผ้าพันแผลเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคไหนดูซิว่ามันจะ ครับได้เท่าไหร่นะ ครับได้37นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเรามี แก๊สโซลิน แค่75นะครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะโอเค มาเราคราฟกันเลยใช้เงินประมาณ 5,000 นะ37นี้นะครับท่านผู้ชมใช้เงินด้วยนะ มาแล้วครับเลย โอเคเราคราฟหมดเรียบร้อยนะ หมายถึงหมดแค่ถังน้ำมันนะน้ำมันโซลีนนะครับท่านผู้ชมแล้วที่เราคราฟมาได้ก็37นะ37 bandage นะครับท่านผู้ชม เราจะ craft ได้เยอะกว่านี้นะถ้าเรามีแก๊สโซลีนเยอะกว่านี้นะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไป ฟาร์มเศษเหล็กก่อนแล้วกันโอเคครับท่านผู้ชม เจอกันครับตอนที่ผมฟาร์มเศษเหล็กเสร็จ 3,000 นะโอเคเจอกัน let's go โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ฟาร์มเหล็กเรียบร้อยแล้วนะ แล้วผมก็ craft ไปเรียบร้อยแล้วนะ350นะครับท่านผู้ชมนะผมฟาร์มแล้วก็ craft เรียบร้อยหมดเลยนะ ที่เหลือก็ craft อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเบิกตังก่อนเบิกตังมา craft ก่อนท่านผู้ชม ขอมาเลย50,000เน็ตแค่ ไป let's go ท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมทองหมดเร็วจังวะ ทอง เยอะแยะ หมดไปไหนหมดวะ เอ๊ะทำไมมันหมดเร็วจังเลยโอเคตอนนี้เรามีอยู่30เกาะแล้วนะท่านผู้ชมเรามีเกาะ30อันนะ แล้วก็ผ้าพันแผล37นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ เดี๋ยว นอกรอบค่อยมาครับ กันอีกทีแล้วกัน นะครับท่านผู้ชม ผ้าพันแผลเราเยอะเลยนะ โอเคท่านผู้ชมน่าจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวขอปิดคลิปเลยดีกว่าโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะถ้าใครชอบ story ของหม้อ ช่วงนี้พยายามจะหาคอนเทนต์ให้ดูแล้วกันนะท่านผู้ชมโอเคครับเจอกันครับ บ๊ายบาย